สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านพวกผมนาย Shorty Bluejova เช่นเคยนะครับ คลิปนี้มาดูเกมมือถือญี่ปุ่นที่มาแรงเหมือนกันอีกเกมหนึ่งนะชื่อเกม Pilgrims หรือ PILGRIMS SAGA นะ ออกเสียงไม่ถูกอ่ะ ไม่รู้ออกเสียงไงก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะอ่านออกเสียงกันแล้วกันนะ เดี๋ยวลองไปเปิดใน Google ดูกันมันออกเสียงว่าอะไรนะ PILGRIMS SAGA นะ มี S นะ Pilgrims นะครับ ก็เอ่อเป็นเกมแนว Action RPG นะครับ ตัวละครเนี่ยวาดได้ออกมาแบบสวยงามมากนะ แล้วก็แบบ ผมเคยเล่นแล้วเมื่อประมาณ สี่ห้า วันที่แล้วตั้งแต่เกมมาเลยแหละ แต่ว่า ไม่มีโอกาสหรือไม่ว่างนั่นเองนะในการรีวิว <laughs> ก็เกมนี้จะใช้พื้นที่เยอะมาก น่าจะประมาณ แปดร้อยเก้าร้อย เมกอะมากกว่านั้นอีก เพราะนั้นใครจะเล่นเกมนี้เคลียร์พื้นที่ไว้ได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวไปเข้าสู่หน้าตาของเกมกันเลยละกันนี่นะ หน้าตาเกมเป็นอย่างนี้นะฮะน่ารักน่าชังสวยงามกันหมดทุกคนนะฮะก็ถ้าเกิดเพิ่งเพิ่งเล่นเนี่ยเออไม่ใช่เด็กเอ่อถ้าเกิดย้าย ไอ ดี มาอ่ากดที่เมนูนี้นะครับ ปุ่มซ้ายล่างนี่ เกมนี้ย้าย ไอ ดี เนี่ยมันจะเป็นตัวเลขอ่ามันจะเจนมาให้อ่ะแล้วก็ยาวๆเลยก็มาใส่ที่นี่แล้วกดตกลงเท่านั้นเอง ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันในเกมว่าสรุปมันหาไอตัวย้าย ไอ ดี ที่ไหนนะครับ แต่คือถ้าเกิดมี ไอ ดี แล้วเนี่ยมาใส่ไว้ที่นี่นะอ่าเริ่มเกมกันเลยทัตสึสตาโตะนะครับอ่าเกมนี้ปุ่มตกลงอยู่ด้านขวานะครับ ก็อ่าเรียกว่าอะไรเดี๋ยว ก็คล้ายๆกับเกมส่วนใหญ่เนาะสมัยสมัยนี้เกมญี่ปุ่นส่วนใหญ่จะไว้ปุ่มตกลงไปด้านขวาหมดแหละอ่ะแล้วก็ตอนนี้แหละครับเป็นช่วงเวลาที่เราต้องรอทำอะไรไม่ได้เลยรอนานมากๆประมาณสิบกว่านาทีนั่นแหละก็เดี๋ยวรอสักครู่แล้วกันนะเดี๋ยวกลับมาเจอกันนะครับเกมนี้ PILGRIMS SAGA ขอตัวไปดาวน์โหลดแป๊บนึงครับ โอเคก็ดาวน์โหลดกันมานานแสนนานนะเข้าสู่เกมแล้วนะฮะอันนี้ก็จะมีเพศให้เลือกด้วยชายหญิงก็แล้วแต่นะฮะชอบชอบสายไหนเลือกสายนั้นคือผมไม่แน่ใจว่ามันแตกต่างกันยังไงผมเคยเล่นทั้งสองตัวนะก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันเท่าไหร่นะครับใครมีข้อมูลก็บอกด้วยแล้วกันเนาะอ่ะเลือกเลยกดตกลงตรงกลางนะฮะปุ่มตกลงอยู่ฝั่งขวาแทบจะทุกเมนูเลยอ่ะใส่ชื่อห้ามเกินแปดตัวอักษรนะครับ Shorty ใส่ซ้ำได้ไม่เป็นไร นี่ Shorty กด enter ไม่ได้ไว้ดังปาร์กเลยแต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น <laughs> ลืมไปว่าอัดผ่าน Mobizen ต้องใช้เมาส์เป็นหลัก <laughs> แต่ก็ใช้คีย์บอร์ดได้บ้างนะเออก็โอเคอ่ะก็มีจอมืดเกิดขึ้น ก็มี movie ให้ดูใน Mobizen อาจจะกระตุกเล็กน้อยนะก็ขออภัยด้วยนะครับมันไม่มีวิธีแล้วล่ะที่มันจำให้คมชัดเหมือนในมือถือ อ่าได้แค่นี้ก็โอเคแล้ว แล้วก็ใน Mobizen จะ delay กว่า กว่าในมือถือนิดนึงเพราะนั้นถ้าเกิดเสียงนำมาไม่ต้องตกใจนะฮะเพราะว่ามันมันก็เป็นอย่างนี้แหละไม่รู้ทำไง PILGRIMS SAGA ชื่อเกมนะฮะแล้วก็ต่อไปจะเป็นการต่อสู้แล้ว มาแล้วนะฮะ อ่ะ ก็เป็นบทสนทนาก่อนครับ ก็เรียกได้ว่าตัวละครเนี่ยขมึงขึงขังดูดีกันทุกคนยกเว้นตัวเราฮะ ตัวเรานี่ดูหล่อแหลกไงก็ไม่รู้ <laughs> ก็เป็นเกมใน RPG นะ ก็จะมีบทพูดเยอะนิดนึงนะแต่จำไม่ได้ว่า skip ได้หรือเปล่าลืม อ่าไม่ได้เล่นแค่สี่ห้าวันเองอ่าอันนี้ก็การเล่นนะครับ เดี๋ยวมันจะสอน คือกดบริเวณโซนซ้ายก็จะเป็นก็จะเป็นการเดิน กดบริเวณโซนซ้ายขวาเนี่ยจะเป็นการเดินไปเดินมา ถ้าศัตรูอยู่ในระยะจะโจมตีทันทีนะครับ ก็เล่นก็ประมาณนี้นะฮะ ก็เลือก เนี่ยก็เลือกมาปุ๊บฝั่งนี้เจอศัตรูก็จะตีทันที ถ้าเจอศัตรูการโจมตีก็ ก็จะหลบเดินหลบก็ได้หรือจะกระโดดหลบนะฮะใช้กดปุ่ม back นะฮะเป็นการโดดหลบนี่ก็จะช่วยให้หลบได้อย่างไวนะไม่แทบจะไม่มี cooldown เลย แล้วก็เอ่อมันจะมีเรื่องของ skill ด้วยนี่ เนี่ยก็ skill เนี่ยมันจะใช้ ซี พี นะครับ ก็เมื่อใช้ไปเสร็จปุ๊บมันจะลดลง ก็ต้องรอสักพักหนึ่งมันจะขึ้นขึ้นมานะนี่นี่ก็สอนเรื่องการใช้ combo ครับ อ่า ฟันไปสองทีปุ๊บกด combo นี้ แล้วก็ กดต่อนะ งัดขึ้นไปบนฟ้าแล้วก็ air combo นั่นเอง <laughs> โจมตีเหมือนกันครับผู้ชายผู้หญิงเหมือนกันเด๊ะๆเลย อ่าเรามาสู้จริงกันดูครับ อ่า แล้วก็เล่นในสักพักหนึ่งเกจจะเต็มเป็น limit break นั่นแหละนะก็จะเป็น finish blow นะก็ใช้ skill ulti これで終わりだแปลว่า ก็คือเหมือนกับจะให้จบตรงนี้แหละ <laughs> โอ้โห เป็นนักเวทเหรอถามจริง อืมใช้เวทกันปูงปังปูงปัง ชนะแหละ การต่อสู้โดยรวมจะเป็นแบบนี้แหละ เออ นะ ก็ไม่ได้ซับซ้อนเท่าไหร่นะครับ อ่า มีการประเมินด้วย combo เยอะขนาดไหน เวลาที่ใช้ในการจบเท่าไหร่ก็จะมีการประมวล ถ้าเกิดได้ rank เยอะก็จะบวกโบนัสเงินกับโบนัสค่าประสบการณ์ด้วยนั้นก็เล่นดีๆก็แล้วกันนะ อย่าให้โดนตีแล้วก็ตีฟันฝ่ายเดียวก็พออะไรแบบนี้ ดูเหมือนเล่นไม่ยากนะ เดี๋ยวเล่นจริงๆอ่ะ ยาก <laughs> อ่า นี่คือเมนูนะ หน้าจอหลักของเกมนี้มีเมนูไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ มันก็จะมีการสอนตลอดนะฮะ นี่ก็จะเป็นเหมือนแผนที่อ่ะ เข้าไปลุยได้นะครับ มีแบบ multiplayer ด้วยนะ เล่นได้สามคนพร้อมกันนะครับ นี่ อ่า ก็เข้าไปลุย เป็น dungeon นะ อ่ะ อันนี้ก็เลือกเพื่อนครับ เหมือนเกมทั่วไปก็หาเพื่อนเวลสูง อ้าว เลือกไม่ได้ แม่งให้เลือกคนแรก เอาไม่เป็นไร ก็เลือกไป เพื่อนจะออกมาช่วยด้วยนะ ตั้งแต่ต้นเกมนะครับ ก็มาตีกันสี่คนนะ ตีกันปูงปังปูงปังนะครับ เพราะว่าอย่าลืมเราจะมีผู้ช่วยสองคนนะฮะ อยู่ในตี้เราผู้หญิงที่เป็น wizard กับนักดาบที่มาช่วยเราตั้งแต่แรกอะ่ะ ที่ในเห็นใน opening theme อ่ะ จะเรียก opening ก็ไม่ได้ มันเป็นฉากบู๊ <laughs> เอ๊ะค้างเหรอทำไมมันเป็นวงๆแบบนี้ ถ้าค้างก็ไม่เป็นไรนะ ออกเข้าใหม่ก็ได้เดี๋ยวมันจะกลับมาที่เดิมนะครับ อ่ะเริ่มลุย ก็อันนี้เขาจะสอนเรื่องอ่าการ ปรับ เอ ไอ ของของอ่าตัวละครที่เหลือด้วยที่ไม่ใช่เรานะ balance ก็คือก็ balance ตรงๆอ่ะ ถ้ากดทีหนึ่งจะเป็นเน้น Attack ก็คือจะโจมตีอย่างเดียวเลย ไม่ได้สนใจหาเหวอะไรก็จะเน้นตีอย่างเดียว ซึ่งตรงนี้มีการปรับรูปแบบได้ด้วยนะครับ เพราะว่าเหมือนกับว่ามันสามารถปรับสายได้อะเช่น ถ้าสาย balance จะให้ตัวละครแต่ละตัวทำอะไร ถ้าสายโจมตีตัวละครแต่ละตัวจะทำอะไร ซึ่งมันปรับได้เดี๋ยวค่อยไปว่ากันอีกที อันนี้เขาเขียนบอกเฉยๆครับ ว่าแผนการรบเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นเป็นแบบนี้เสมอนะฮะเดี๋ยวผมไปบุย กด combo ไป อ้าวตายห่าก่อนนะไม่ได้กด combo เลย ถูดาวเพิ่มเติมผมเน้นโจมตีไปหลังให้ทุกคนออกโจมตีนะ ไปวิ่งไปเลย combo หนึ่งสองงัดขึ้นอากาศไป ฟุบนี่โดนนะ อุ้ยโดนตีนะ ไม่เป็นไร ปล่อยเวทไปเอาไม่พอปล่อยเวทไป ดูมั่วๆไงก็ไม่รู้นะ <laughs> ชุบโอ้โหหลบไม่ทันดิ คือต้องพยายาม ซี พี เยอะก็พยายามกด skill ไปเลยนะครับ เรียบร้อยชนะแล้วนะเราตัวเล็กกว่าวิสาอีกเนี่ย <laughs> ตัวเล็กกว่าอาร์บีอีกอาร์บีกับคิสนะคิสเป็นนักดาบ level up กันกระจุยกระจายครับก็คือเดี๋ยวมันจะมีตัวละครมาเพิ่มด้วยนะเออก็เล่นตามเนื้อเรื่องไปนะครับอ่ะอันนี้พอจบเสร็จมันก็ถามว่าจะ add เพื่อนไหมกดด้านขวาเป็นการ add นะกดซ้ายไม่ add นะครับนี่เป็นไอดีทดสอบไงผมไม่ add อยู่แล้วนะปล่อยปล่อยไป อันนี้คือการลุย dungeon นะแบบปกตินะครับได้ diamond มาเป็นเงิน cash นั่นแหละ แล้วก็เปิดคาชาปองได้เมนูนี้นะฮะนี่เมนูที่สี่เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไล่รีวิวใหม่อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่จบช่วง prologue แล้วนะครับ อ่าก็มีสองแบบครับมี medal กับมี dial เอ่อไดยาคาชาปองก็คือเพชรนั่นเอง เปิดหนึ่งเพชรเอาไม่ให้หนึ่งตัวในราคาห้าเพชรนะครับไปจัดไป ดูซิได้อะไรถ้าได้ห้าดาวนี่กรีดลั่นบ้านเลย ได้สามดาวนะครับรู้สึกว่าไม่รู้สุ่มหรือเปล่าช่างมันอ่ะพอเราเปิดเสร็จเนี่ยไอเกมนี้มันจะต้องไปรับที่กล่องของขวัญเสมอไม่รู้ทำไมต้องมารับในกล่องของขวัญด้วยนะฮะเนี่ย กดปุ่มนี้เพื่อรับนะครับทีละอันกดตรงนี้เพื่อรับทั้งหมดได้ อ่ารับไป ไป มีอะไรอีกมันก็สอนไปสักพักใหญ่อ่าอันนี้เป็นการจัดอาวงอาวุธนะครับของทีมซึ่งจัดได้ทั้งสามตัวละครเลยนี่ ก็เลือกที่รูปตัวละครนะว่าเราอยากทำอะไรกับมัน อ่าแล้วก็เลือกได้นะครับก็จะมีบอกด้วยว่าอาวุธแต่ละอันเนี่ยมันจะได้ skill อะไรนี่กดที่อาวุธได้เลยนะ ก็จะเปลี่ยนนี่ก็หาของดีๆใส่ให้กับตัวละครหลักที่เราเล่นนะนี่ก็จะมีบอก skill ด้วยก็เพิ่ม เอช พี เล็กน้อยนะแล้วก็ skill Air Blast นะครับช่องแรกอะท่านี้ถ้าผมจำไม่ผิดมันก็จะไปเปลี่ยน skill ของช่องแรกให้เป็น Air Blast นะครับ อ่า อ่ะ อันที่สามนะ อ่ะ มาดู อันที่สามเป็นการผสมนะครับ ตีบวกอะไรพวกนี้นะ อ่ะ enchant นั่นเองอ่ะ กดโชะแล้วก็ปุ่มขวานี่คือเลือกนะครับ เลือกอว่าเราจะใช้อันนี้ในการตีบวก แล้วก็เลือกวัตถุดิบ อ่า ก็จะเป็นเหมือนเกมทั่วไปนะครับ ไม่ได้ไม่ได้วุ่นวายอะไรมากนะครับ แล้วก็เวลาเอาอาวุธประเภทเดียวมาอาวุธประเภทเดียวกันเป็นวัตถุดิบเนี่ยมีโอกาสได้ skill level up เลยนะเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์นะ แต่มันไม่ up ช่างมันนะ แล้วก็มีบอก ability level up ด้วย ถ้าผมจำไม่ผิดนะ skill level up เนี่ยได้จากอาวุธประเภทเดียวกัน แต่ ability เนี่ยต้องเป็นชนิดเดียวกันอะต้องเหมือนกันเด๊ะๆเลยอะไรแบบนี้นะ เออ มั่วนะเพราะว่ายังเล่นไม่ถึงจำไม่ได้นะ อะไรก็ช่างมัน blah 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 ไป ก็ลองไม่แน่ใจว่ามี community คนไทยหรือเปล่าผมยังไม่เห็นนะ แต่เกมนี้ดังมากที่ญี่ปุ่นนะครับ ถ้าเกิดมีคนเล่นเยอะก็ลอง ลองหาหากันดูนะ ใครที่ตั้งแล้วสร้างแล้วก็บอกผมกันนิดนึงนะ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะฮะ อ่ะ รู้สึกจบช่วง prologue แล้วมั้งเนี่ย เพราะว่าไม่ได้มีพาไปไหนแล้ว โอเค ก็เดี๋ยวเรามาดูเมนูกันนะครับเอ่อซ้ายบนเลย ตรงนี้เป็นรายละเอียดของตัวละครนะ ไม่ได้มีอะไรเท่าไหร่นะครับ เอ็กซ์ พี เท่าไหร่ Energy เหลือเท่าไหร่ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเหมือนกับเอ่อเป็นข่าวอ่ะ ช่วงนี้มีอะไรนะฮะ ก็จะมี dungeon ประจำวันนะ แล้วก็มีแบบเอ่อ login แจกเอ่อเพชรอ่ะยี่สิบเนี่ยเนี่ยแจกอย่างเยอะเลย ถ้ามาเล่นช่วงแรกนะฮะ ใครเล่นหลังจากนี้ไม่แน่ใจนะครับว่าได้อะไรนะฮะ อันนี้เป็น dungeon เนาะ อ่า มัน มันจะมี เดี๋ยวผมลองกดเข้าไปก่อน ผมจำไม่ได้ คือมันจะมีแบบ อ้าว เวรกรรม เอ่อ คือผมจะบอกว่ามันจะมีแบบ multiplayer ด้วยนะฮะ กดตรงเนี้ย มันจะแบบ multiplayer ได้เนี่ย มันจะมี multi quest กับ event quest อันนี้จะเป็น quest ตามเนื้อเรื่องนะ event quest quest ก็น่าจะรู้กันคือมันจะ เอ่อ ตามเวลา ซึ่ง ซึ่งช่วงนี้ก็จะมีแค่แบบ เอ่อ เป็น dungeon event นะครับ ที่จะมีโอกาสได้นู่นนั่นนี่นะฮะ ยิ่งใช้ energy เยอะยิ่งยากนะครับ ผมไม่ไหวแน่เลย มัน recommend level สิบนะฮะ สี่ wave ผมเพิ่ง level สองเล่นไม่ได้อะเออ ต้องข้ามไปก่อน เดี๋ยว level สิบค่อยกลับมางัดใหม่ <laughs> แล้วก็ multi quest อ่ามามาดู multi quest เกมนี้นะครับ ก็คือเล่นกันหลายคนนั่นแหละ นี่มันก็จะเป็นลักษณะของการสร้างห้องนะครับ อันที่สองเนี่ยเนี่ยมันมันสอนหมดแล้วล่ะ เออ ก็คือสร้างห้องได้นะครับ นี่กด room ปั๊บนะครับ นี่เลยอ่ามันก็จะบอกว่าให้เลือก quest เมื่อกี้นะฮะ คือเป็นเลือก quest นะครับ ซึ่ง ซึ่งเอ่อมันก็ตามเนื้อเรื่องแหละ แต่เป็นเนื้อเรื่องประเภทหนึ่งก็เลือก quest ได้นะครับ นี่เลือกเอาความยากเลเวลสิบอีกแล้ว ใช้ energy ตั้งสิบห้าเนี่ย กดไปปั๊บเนี่ย มันก็จะเอ่อให้เราเลือกตี้ เลือกตัวละครที่เราจะเอาไปลงนะฮะ ผมแล้วก็เลือกตัวละครหลักแล้วกัน ว่าใช้ตัวนี้นะในการลงนะครับ ก็แล้วแต่คนถนัดอาจจะใช้ตัวอะไรจะใช้นักเวทก็ได้ เออ ก็นี่คือการลง dungeon นะครับ เนี่ยแหละ ก็คือเป็นการสร้างห้อง room แปดหกหกสามนะครับ ก็เมื่อคนครบเนี่ยจะกดตกลงเพื่อเริ่มเกมได้ ปุ่มเขียวนี่รู้สึกจะเป็นชวนแบบ broadcast มั้ง เดี๋ยวผมลองกดดูดิ เอ้ยเดี๋ยวนะ อ้าวสลายตี้เว้ยเออสลายตี้เว้ยอย่าเผลอกดเหมือนผมมานะก็คือต้องรอคนเต็มวิธีการจอยห้องก็คือเนี่ยอันอันนี้นะสีฟ้านะครับนี่ก็เลือกตัวละครเสร็จก็ใส่ เอ่อใส่ชื่อห้องนะเลขห้องเนี่ยเพราะนั้นต้องเป็นคนที่รู้จักกันจริงๆอ่ะแล้วแบบนัดกันเล่นอ่ะถึงจะเล่นแบบนี้ได้เพราะมันไม่มีระบบหาตี้อัตโนมัตินะครับไม่มีนะวันนั้นต้องรู้จักกันถึงจะเล่นได้นะก็แนะนำให้เลเวลสูงนิดนึงเพราะว่าลองดูสิเลเวลเอ่อ dungeon ที่มันมีให้ในตอนนี้เนี่ย เอ่อใช้ energy สิบห้า ความยากสิบไม่ไม่ไม่น่าใช่ความยากนะผมจำไม่ได้อันนี้คืออะไรแต่คือใช้ energy เยอะอ่ะเออมันมันยากแน่นอน <laughs> โอเคอ่ะนี่ก็คือจะเป็นเรื่องของการ dungeon นะ dungeon ทั้งอีเวนต์แล้วก็ multi ด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มีอะไรเนี่ย ข่าวนะไม่ต้องดูก็ได้ปิดปิดไปอันนี้เป็นเอ่อของขวัญนะก็มารับที่นี่อันสุดท้ายเป็นเพื่อนนะครับอันที่สามนะก็จะเป็นเรื่องของเพื่อนนะครับก็เอ่อเมนูจะอยู่ฝั่งนี้นะอันนี้คือแบบ เรียงอ่ะเรียงเพื่อนอ่ะเออแต่เราไม่มีเพื่อนไงอันนี้หาเพื่อนนะก็ใส่ ไอ ดี มันจะมี ไอ ดี อ่ะนี่คือ ไอ ดี ของเราก็ เอาให้เพื่อนไปนะครับแลกกับเพื่อนแล้วก็ใส่ ไอ ดี ที่นี่แล้วกดตกลงให้เป็นการหา ไอ ดี นะฮะแล้วก็อันนี้เป็นเหมือนกับอ่า มันเป็นเพื่อนที่เราไอ้นี่ไว้อะเพื่อนที่เรามีอ่ะสิบเอ็ดคนอ่ะซึ่งตอนนี้ไม่มีเลยนะฮะส่วนอันนี้รู้สึกไปหาเพื่อนอีกประเภทหนึ่งมั้ง ก็ไม่มีไม่มีเลยน่าจะเป็น คือแบบคน add มา add ไปอ่ะแล้วแล้วแล้วท่านผู้ชมดูนะคือเกมนี้กดตรงไหนเมนูมันจะเปลี่ยนนะฮะเพราะนั้นต้องต้องอ่านอย่างเดียวอ่ะต้องดูว่ามันเป็นอะไรนะครับเพราะนั้นกดที่เดิมเนี่ยแต่ว่ามันเปลี่ยนความสามารถไปเรื่อยคือเมนูมันเปลี่ยนไปเรื่อยต้องดูเอาเองนะครับต้องดูเอาเองว่าเราจะทำอะไรส่วนใหญ่ก็หาเพื่อนแหละอันนี้แหละเออหาเพื่อนนะ อ่ะนี่คือเพื่อนนะครับ อ่ะออกก่อนเฮ้ยเมื่อกี้อะไรวะ อ๋อเป็น option นะช่างมันเอาไว้ก่อนนะทีละอันอ่ะอันแรกนะครับเมนูหลักละอันแรกเป็นการสร้างปาร์ตี้ นะนี่สร้างปาร์ตี้นะฮะ ก็อย่างที่ผมบอกอ่ะอันนี้แมงสอนอีกคือถ้าเล่นไปเรื่อยๆอ่ะมันอันเนี้ยมันมีการสอนนะท่านผู้ชมก็ลองดูแล้วกันลองดูภาพอ่ะมันจะสอนได้ในระดับหนึ่งแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผม ทำให้ดูอีกทีคืออันนี้เป็นปาร์ตี้นะฮะมันสามารถลงได้สี่ตัวอย่างที่ผมบอกเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะมีโผล่ขึ้นมาอีกนะครับนี่เป็น leader นะฮะกดเข้าไปปั๊บก็เปลี่ยนมีรายละเอียดอยู่สามอันฮะแต่ว่าอันนี้ดูไม่ได้เลยนะครับออเดอร์ได้อย่างเดียวนะครับนี่ อ่ะ ออเดอร์ก็คือเนี่ยจำได้ไหมที่ผมบอกว่าแผนการเล่นน่ะ อันนี้มันก็สอนอยู่ครับว่าเออ ว่าจะเน้นโจมตีเน้นอะไรนะซึ่งซึ่งซึ่งถ้าเป็นตัวละครเราเนี่ย นะตัวแรกนะไม่ว่าจะเล่นโหมดไหนนะเป็น balance เน้นโจมตีเน้นป้องกันเนี่ยก็จะเป็น balance หมดเลยนะครับมีอันนี้อันเดียวที่เป็นแบบหนีอ่ะอันนี้อันนี้ออกแนวหนีนะแนวป้องกันนั่นเองส่วนถ้าเป็นคิสเนี่ย balance ก็ balance ธรรมดาครับแต่ถ้าเกิดเป็นโจมตีก็จะแบบเน้นแบบไปโจมตีอ่ะ เออนะอันนี้คือเราเปลี่ยนได้อยากจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนเองนะแต่ผมว่าอย่างเงี้ยแหละให้มัน balance balance อย่างเงี้ยไปส่วน อาร์ บี ก็จะแบบเน้น balance เป็นหลักแล้วก็หนีเดี๋ยวผมเปลี่ยนนี่เปลี่ยนเป็นโจมตีดิ นี่เฮ้ยเดี๋ยวนะมันมีสองเฮ้ยมีต่างกันยังไงวะ อืม อันสุดท้ายเปล่าวะ คือมันมันมีไม่เหมือนกันน่ะ ผมก็ คือต้องแปลอ่านคันจิให้ออกอ่ะ <laughs> ผมอ่านคันจิไม่ออก เออมันก็ลองดูอ่ะ มันแต่ละตัวละครก็จะมีไม่เหมือนกันนะฮะ คือมันมีความสามารถไม่เหมือนกันอ่ะ แต่ละตัวละครท่านผู้ชมต้องต้องมาดูกันเองนะ เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนเปลี่ยนเล่นๆดีกว่า ให้สามอันไม่เหมือนกันนะครับ balance แล้วก็อันนี้ แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน คืออันนี้มันหนีอ่ะดูรู้ว่าคือหนีเนี่ยโดโดนิคากุเนี่ย อันสุดท้ายนี้ที่ไม่มีนะฮะ น่าจะเป็นใช้เวทรัวๆ อ้าวเน็ตผม <laughs> คือต้องบอกว่าช่วงนี้เน็ตผมไม่ค่อยดีนะ ก็ขออภัยด้วยนะ เดี๋ยวเอ่อตรงไหนมันค้างๆไปเดี๋ยวก็ตัดฉากเอาแล้วกัน อ่ะมาแล้ว เดี๋ยวผมเปลี่ยนนิดนึง เอ่อถ้าเป็นตัวนี้ก็จะมีอ่าโอเค ก็เปลี่ยนได้นะครับ แต่พระเอกนี่เนี่ยมันจะมีอีกอันนึง balance โดคุนยาเมยาเมรุนะฮะ ต่างกันยังไงวะ อันนี้คือหยุดทันทีเหรอ อ๋อโจมตีฮะ อ่าค่อยว่ากันนะ อันนี้ก็ปรับมั่วๆไปอะ <laughs> ต้องจริงๆมันมีใช้ Google Translate แปลได้นะ คือมันจะมีแบบโหมดแบบ save เป็นรูปอะแล้วก็แปลจากรูปเอาอะก็เอาไว้อย่างนั้นแล้วกันมันก็จะง่ายกว่า อันนี้คือการจัดออเดอร์นะครับ ถ้าเล่นตัวละครอื่นมันจะมีแบบอีกสองอัน อันแรกคืออันที่สองเนี่ยเป็นตั้งเป็นหัวหน้านะ ถ้าอยากเล่นนักเวทเนี่ย ตั้งเป็น leader ก็จะมาโผล่ข้างหน้าเลยอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ อ้าวค้างอีกแล้ว เน็ตช้าครับทำทำอะไรไม่ค่อยได้นะ ก็ถ้าเกิดไม่ใช่ตัวละครหลักเนี่ย มันจะกดเข้าไปในเมนูเมนูแรกได้นะครับ ก็คือเมนูแรกเหมือนกับเอ่อตั้งตี้ใหม่อ่ะ เนี่ย ตั้งตี้ตั้งตี้ใหม่เนี่ยเห็นไหมก็จะมีแค่นี้นะครับ พูดง่ายคือเอาออกตี้อ่ะอันแรกอ่ะ เราเปลี่ยนก่อน เอากลับเข้ามา เออ เอากลับเข้ามาก่อน สรุปคืออันเนี้ยเอาออกตี้ <laughs> อันเนี้ยเปลี่ยนเป็นหัวหน้า อันนี้ก็คือปรับออเดอร์นั่นเองแผนการเล่นนะ นี่คือปาร์ตี้นะ มีแค่นี้ อันที่สองเป็นอ่าเกี่ยวกับอุปกรณ์เนาะ ก็มีการสวมใส่นะ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดเพิ่มเติมกัน อ่า อันนี้ก็คือจะเป็น skill เนาะที่มันบอกมีอะไรบ้างนะครับ เนี่ยก็คือกดปุ๊บมีแบบ เอ่อทำให้ดูเฉยๆอะ <laughs> แต่มันก็ไม่มีอะไรนะ มันแค่ทำให้ดูแค่นี้ คือเราสามารถใส่อาวุธแบบโอซุซุเมะได้ โอซุซุเมะก็คือแบบจะปรับให้โดยอัตโนมัติเลย อ่า คือแล้วดูนะ มันจะมีอาวุธหลักอันนึง แล้วก็ sup สองอัน ตัวละครหนึ่งใส่ได้สามอันนะครับ ใส่ได้สามอันนะ แล้วก็กดโอซุซุเมะเพื่อที่จะปรับ อ่า ให้อาวุธที่ดีที่สุดมาใส่ในตัวละครให้หมดเลยอะไรแบบนี้นะ ก็ปรับได้นะครับ สังเกตนะมาอยู่นี่กันเลยนะ อ่า แล้วก็ฝั่งนี้นะ เขาบอกว่าตัวละครเราเป็นสายแสงธาตุแสงนะฮะ เป็นนักดาบนะครับ ส่วนอันนี้เป็นรายละเอียดของตัวละครเนี่ยเข้ามาดูกัน อ่า เนี่ย ก็จะมีแบบเป็นรายละเอียดของตัวละครนะ บอกนู่นบอกนี่หมดนะครับ แล้วก็ปรับดูสามมิติสองมิติได้นะ ว่าอยากจะปรับอะไรนะ ก็คือเข้ามาดูรายละเอียดได้ แล้วก็มีอีกอันนึง อันนี้เหมือนอวตารครับ เปลี่ยนอวตารซึ่งซึ่งเดี๋ยวดูดูนิดนึง ผมไม่ค่อยได้เข้ามา คือ character มันจะมีอวตารให้เปลี่ยนได้ แต่ตอนนี้ไม่มีเลย เข้าใจว่าต้องเล่นไปสักพักหนึ่งอ่ะ แล้วมันจะปลดอวตารนะครับ ให้พูดง่ายคือรูปลักษณ์ของตัวละครนั่นแหละ น่าจะมีมากขึ้น คล้ายๆ costume อ่ะ เออ ภาษาอังกฤษกับคนไทยชอบเรียก costume มากกว่าอวตาร เออ ประมาณนั้นนะ อ่ะ ก็มีแค่นี้เนาะ เรื่องของอ่าการจัดตัวละครนะฮะ นี่ อันนี้นะฮะ ต่อมาอันที่สาม อันนี้เป็นเรื่องของการตีบวกนั่นเองนะเมื่อกี้ อ้าว error เลยนะครับ เน็ตมีปัญหาครับ อ่ะ มาละ <laughs> ก็ตีบวกมันสอนไปแล้วเนาะ เออ แล้วถ้าเกิดเต็ม อ่า ช่องเต็มอยากขายทำยังไง กดตัวนี้นะฮะ ขาย นี่ ตัวนี้ขายนะฮะ เออ นี่ก็ก็เลือกได้เลย อยากจะขายไหนก็ขาย ปุ่มขวาขายนะ ส่วนอันนี้รู้สึกจะเลือกแบบ เอ่อ ไม่ใช่เลือกเด็ก cancel น่ะ cancel ทั้งหมด เออ cancel ทั้งหมดนะฮะ กลับไปหน้าเมื่อกี้ก่อน อันนี้คือเป็นการจัดเรียงนะ ก็กดทีเดียวอ่ะ เรียงตามระดับความแรมันมีหลายอย่างนะ เรียงตามพลังโจมตี ป้องกัน เอช พี ได้มาก่อนได้มาหลังเรียงตามความแรอะไรแบบนี้เป็นต้น กดเปลี่ยนได้ รู้สึกเมนูนี้จะมีหลายอันนะในในหลายเมนูอ่ะ อ่านี่ก็คือจะเป็นเรื่องของการอัปเกรดนะครับ ไม่ไม่ปรากฏว่ามีมีการแบบเพิ่มดาวหรือเปล่า ยังไม่รู้นะเล่นไม่ถึงนะ ไม่รู้ว่ามีเพิ่มดาวหรือเปล่า แต่คือมันไม่มีเมนูเพิ่มดาวอ่ะนะตอนนี้นะครับ อ่ะคาชาปองต่อ เดี๋ยวเรามาเปิดนะ เรามี ยี่สิบแปด เพชรเนาะ เปิดได้อีกบานเลย ส่วน medal เนี่ยก็ได้จากการทำภารกิจนู่นนั่นนี่ก็จะได้มา ตอนนี้เรามีเป็นพันเลย เปิดไปเลย เปิดไปเลย หา item ดีๆ นั้นจะรีไม่รีก็อยู่ที่กันตอนนี้แหละ ตอนนี้เราเปิดคาชาปองครบ ตอนเนี้ย อ่ะ นี่ได้อะไรมา โอ้ ธนงธนูสองดาวช่างมันนะ cancel ไปก่อน คือเดี๋ยวมันจะมีตัวละครที่ใช้ธนูด้วย แต่ตอนนี้ยังไม่เกิดนะ เล่นไปสักพักหนึ่งเดี๋ยวก็มี อ่ะ เปิดเพชรดีกว่า ใช้ห้าอันนะ มีห้าอัน เปิดเลย ได้ห้าดาวไหม เราว่ากันอีกที สามดาวนะ เออกดผิด กดตัวนี้คือเปิดอีกทีนะ เราเปิดได้ห้าครั้ง เปิดไปเลย เปิดไปเลย อันนี้ได้อะไรเอ่ย ได้ดาบโล่นะฮะ เดี๋ยวเอาไปใส่ให้กับไอ้คีสนะ ตัวละครดาบโล่ของเรา ได้อะไรเอ่ย ได้ดาบสามดาวแล้ว <laughs> เดี๋ยวเข้าไปใส่ คือได้ดาบดีๆมา ก็โอเค เพราะว่าเอาไปนี่ได้ ใส่เป็นอาวุธรองอาวุธหลักได้ โอ้โห เอาอีกแล้ว ซ้ำอีกแล้ว หัวล่างสุดท้าย ดวงกุดมากครับ ผมเล่น ไอ ดี แรกอ่ะ ยังมี ยังมีสี่ดาวมาให้เห็นบ้างนะ อันนี้ผมได้หนังสือนะ เดี๋ยวเล่นไปสักพักมีตัวฮิวนะครับ นี่เป็น skill heal นะ ก็พอเราปรับได้มาเสร็จเนี่ย ก็ไปอย่าลืมไปจัดของเลยนะ เออ ใครที่คิดว่า เฮ้ย รีดีกว่าได้แต่สามดาวก็รีตรงนี้เลย ก็คือ reset ไปเลยนะครับ ลบเกมแล้วลงใหม่ก็ได้ ก็หาย รี รีได้นะ อ่ะ อันนี้ก็คือเติมเพชรนั่นแหละนะครับ ก็เข้าทางนี้ก็ได้นี่หนึ่งเพชรต่อร้อยยี่สิบเยนฮะหกเพชรสี่ร้อยแปดสิบเยน ก็คือซื้อห้าแถมหนึ่งอ่ะ สี่ร้อยห้าสิบ เยนเราสามารถเปิดได้หนึ่งครั้งนะครับอ่ะมาดู shop เกมนี้บ้าง มีขายอะไรกันบ้างนะ อ่ะอันแรกก็แลกเพชรก็คือหน้าต่างเมื่อกี้แหละ ส่วนอันนี้คือเติมไอ้นี่ครับ เติม energy ถ้าเกิด energy แบบ หมดแต่อยากเล่นต่ออะไรเงี้ยก็มาเติมใช้หนึ่งเพชรก็ซื้อได้นะฮะ ส่วนอันนี้เป็นเพิ่มช่องเก็บของนะก็ เดิมที่มันมีหนึ่งร้อยใช่ไหมอยากจะเพิ่มก็เพิ่มขึ้นไปทีละห้าโดยใช้หนึ่งเพชรนะเพิ่มไปทีละห้านะ แล้วมันไม่มี confirm confirm ว่าอะไรทั้งสิ้นนะ กดปั๊บแม่งเพิ่มเลยนะ <laughs> เออโอเคเออนี่มันก็ confirm แล้วนี่หว่าเออนะเราตกลงไปเองนะครับ อ่ะนี่คือ shop โอเคมาดูเมนูกันบ้างนะ มีอะไรบ้างนะอ่าก็อันนี้ข่าวสารนะครับ อันนี้เรื่องของเพื่อนก็เข้าจากที่อื่นก็ได้เนาะอ่า option ดูซิเกมนี้ปรับอะไรได้บ้าง ปรับเสียงได้อย่างเดียวนะฮะ เอ่อเอาแต่สำคัญสำคัญเนาะอันที่สี่ Help นะฮะสอนการเล่นอันที่ห้า Serial Code ก็เอ่อ ใครที่ pre-register ไว้มาใส่ที่นี่ แล้วก็รอติดตามกิจกรรมไปดูที่ Twitter อ่ะเกมญี่ปุ่นชอบทำ Twitter มากกว่า Facebook นะว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างนะแล้วค่อยมาใส่ที่นี่นะเมนูที่ที่เท่าไหร่นะห้านะครับเป็น Serial Code เมนูที่หกอ่าชวนเพื่อนนะครับก็เอ่อเอา ไอ ดี เราเนี่ยใส่ให้เพื่อนใส่ตรงเนี้ยมันก็เป็นการชวนเพื่อนจะได้เพชรทั้งสองฝ่ายนะครับไม่มี limit นะว่ามันจะใส่ได้กี่คนก็พูดง่ายๆคือใส่ตรงเนี้ยเอาโค้ดเพื่อนมาใส่ที่นี่นะครับก็จะได้ชวนใครมาเล่นเนี่ยให้เพื่อนมันมาใส่ของเราที่นี่ นะต่อมาก็เป็นข่าวอีกมีอะไรอีกอ่ะอืม ก็ส่วนใหญ่เป็นข่าวหมดแล้วนะเดี๋ยวจะมีย้ายเครื่องอันนึง อันนี้อันนี้ใช่ป่ะผมจำไม่ได้ อืมไม่ใช่เว้ยเฮ้ย มันไม่ได้ใช้คำว่าย้ายเครื่องอ่ะเดี๋ยวผมหาก่อนไอ้พวกนี้มันเป็นแค่รายละเอียดเล็กน้อยละเป็นแค่แบบผู้พัฒนานู่นนั่นนี่นะฮะเดี๋ยวผมลองมั่วดูนะ มันมีไม่กี่อันแหละอ่าใช่นะอันนี้นะครับก็จะให้ gen ไอ ดี ยาวๆมาใครจะเอาผมไปเล่นต่อก็เนี่ยก็ก๊อปไปนะก็ไปใส่ที่เมนูแรกสุดนะครับก็ copy ไว้นะ copy ได้ด้วยนะ <laughs> กด copy ไว้ใน clipboard ของมือถือได้ด้วยนะฮะ อ่าก็เอาไว้ไปเพจที่อื่นนั่นก็อยู่เมนูที่เอ่อให้ให้ให้ดูง่ายๆให้ให้จับหลักง่ายๆเอาละกันคือมันอยู่เมนูหลังจากโค้ดเพื่อนสองอันน่ะคือเมนูเนี้ยมันเป็นคันจิหมดเลยไง เพราะนั้นเมนูก็อาจจะแปลกกว่าชาวบ้านเขานิดนึงนะเมนูนี้นะมันจะ gen โค้ดมานะครับนี่ก็ copy ซะ ไปใส่ที่ไหนก็ไปใส่ที่หน้า login นั่นเองนะครับน่าจะจำได้ถ้าจำไม่ได้ก็ไปดูที่ต้นคลิปเลยนะมีบอกเอ้ยเดี๋ยวผมดูเมนูก่อนอันนี้มีกลับไปหน้าแรกไหมอ่ามีนะเมนูสุดท้ายกลับไปหน้าแรก นะเออกลับมาแล้วหน้าแรกเดี๋ยวดูก่อนว่าไอเมนูนั้นมันหายไปหรือเปล่า อ่ะยังอยู่นะเพราะนั้นเนี่ยเรามีโค้ดนะครับได้จากอีกเครื่องหนึ่งแล้วเวลาเราไปโหลดมาอีกเครื่องหนึ่งเนี่ยก็มาใส่ที่นี่โค้ดยาวๆของเราเมื่อกี้แหละมาใส่ที่นี่ นะ ก็ใส่ที่นี่ไม่รู้เพจได้ป่ะอ่าเพจได้นะนี่ที่เรา copy มาเมื่อกี้นี่ไงเห็นไหมก็มาใส่ที่นี่ได้เลยนะครับก็จะเป็นการโอน ไอ ดี นั่นเอง โอเคก็จบแล้วนะรีวิวทุกเมนูและก็ไม่แน่ใจว่าขาดตกบกพร่องอะไรไปบ้างรู้สึกจะไม่มีขาดนะยกเว้นอาจจะแบบเล่นไปสักพักหนึ่งแล้วระบบมันเปิดอันนั้นก็ค่อยไปว่ากันอีกทีเพราะเรายังคงคอนเซปต์เรื่องของการรีวิวเบื้องต้นอยู่นะฮะอ้อสำหรับคลิปนี้นาย Shorty Bluejova ขอตัวลาไปก่อนกับเกม PILGRIMS SAGA นะครับเป็นเกมแนว Action RPG ที่แบบ เอ่อตัวละครวาดสวยงามการเล่นก็ไม่เหมือนใครนะฮะก็แจกเพชรเยอะเหมือนกันตอนที่มาเล่นแรกๆเนี่ยหมุนคาชาปองกันได้ ห้าหก ครั้งเลยรีก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไรแค่ลบลงใหม่แต่ข้อเสียมันมีอย่างเดียวคือมันใช้พื้นที่เยอะเกิน แปดร้อย เมกนะเกิน แปดร้อย เมกงั้นเตรียมพื้นที่ไว้ให้ดีถ้าจะเล่นเกมนี้นะก็สุดท้ายนี้นะขอฝาก Facebook Fanpage นะครับของทางเรานะชื่อ No Name Gaming ที วี นะเร็วๆนี้จะมีกิจกรรมนะแจกของกันด้วยนะเดี๋ยวค่อยไปว่ากันมูลค่า หนึ่งพันห้าร้อย บาท ตอนแรกจะแจก จี ที เอ ห้า นะแต่ โหลแล้วอะเออพอผมบอกผมจะแจก จี ที เอ ห้า ปั๊บเนี่ยผ่านมาประมาณเดือนสองเดือนเนี่ยมีคนแจก จี ที เอ ห้า เนี่ยประมาณ สองสาม เจ้าอ่ะผมก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวดูกันอีกทีแล้วกันอาจจะไปแจกอย่างอื่นอะไรแบบนี้ก็รอติดตามดูนะที่ Facebook Fanpage No Name Gaming ที วี นะครับแล้วก็ขอฝากอีกสองแฟนเพจเป็นพันธมิตรของเรา Mobile Game Caster Thailand แล้วก็เกมมือถือญี่ปุ่นสำหรับคลิปนี้เกม Pilgrim Saga กับผมนาย Shorty Bluejova ขอตัวลาไปก่อนครับผม